ครับกราบสวัสดีครับกราบสวัสดีแฟนๆ เอฟ ซี ช่องน้องพังไข่มุกนะครับ วันนี้ก็ เอ่อมีเวลานะครับเพิ่งกลับมาจากหาหมอนะครับ เนื่องจากผมก็เจ็บตามาสองวันแล้วนะครับ เจ็บตามาสองวันแล้วนะครับ คือไม่ค่อยได้มีเวลาลงคลิปนะครับ เนื่องจากไม่ค่อยสบายนะครับ เจ็บตามา เพราะว่าแมงเข้าตานะครับ เลยวันนี้ก็วันนี้ก็เจ็บอยู่นะครับ แต่ฝืนๆ เพื่อที่จะมาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมกันนะครับ มาชมความน่ารักของช้างน้อยนะครับ สวนนงนุชพัทยานะครับ สวนของเรายินดีบริการนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมได้ทุกวันนะครับ เปิดบริการทุกวันนะครับ เป็นสวนสวยระดับหนึ่งของโลกนะครับ มีอะไรที่แปลกใหม่และใหญ่ที่สุดกว่าเดิมนะครับ มีอะไรที่แปลกใหม่และใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ วันนี้ก็พามาชมความน่ารักของน้องไข่มุกนะครับ ไข่มุก มานี่เร็ว อยากออกกล้องก็มานี่เร็ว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  เร็ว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  ไข่มุกถามว่า คุณแม่คุณพี่คิดถึงหนูหรือเปล่า หนูไม่ได้ลงคลิปสองวันคิดถึงหนูไหมไข่มุกถามนะครับ ได้ยาไปต้นหนึ่งก็ไปเล่นแล้วนะครับ วันนี้อารมณ์ไม่ดีนะครับ ไข่มุกมีงอนนะครับ สมบูรณ์ นี่ก็เริ่มรู้รู้งานแล้วนะครับ สมบูรณ์ เห็นเห็นกล้องก็เริ่มนี่แล้วนะครับ ตกมันหรือเปล่าเองเนี่ยทำไมขมับบวมเนี่ยฮะ บนสูงไง เร็ว บนสูง ต้องหน้าหำ เอ๊ะเอ๊ะเฮ็ดยัง เมื่อกี้ก็ฝากเขาไปซื้อเป๊ปซี่มานะครับ เป็น เขากลัวคอแห้งครับ เลยซื้อเป๊ปซี่มาฝากนะครับ อันนี้ฝนก็จะมาอีกแล้วนะครับ ช่วงเย็นนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ฝนก็เริ่มตั้งเขามาอีกแล้วนะครับ กิจวัตรประจำวันนะครับสองตัวสองพี่น้อง คือจะเล่นกันอย่างนี้เป็นประจำทุกทุกเย็นนะครับ ครับอย่าลืมนะครับมาพัทยาอย่าลืมแวะมาสวนนงนุชนะครับ เพราะว่าสวนของเราก็มีช้างน้อยน่ารักน่ารักทุกเชือกเลยนะครับ นี่ มาเร็ว เร็ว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  มุก พังไข่มุก นี่อันนี้หลังอันนี้หลัง อันนี้หลังแปรก้านกล้วยนะ ไข่มุกตาสีฟ้านะ หลังได้พ่อหูได้พ่อหางได้พ่อนะ ทุกอย่างสมส่วนได้พ่อหมดเลยนะครับคือไม่ได้ไปทางแม่อะไรนะครับ ลูกงามเหมือนพ่อเลยนะครับไข่น้องไข่มุก นี่น่าจะเป็นเหมือนปานนะครับ นี่ครับจุดสีดำ เป็นมาตั้งแต่เกิดนะครับเป็นจุดจุดนี้มาตั้งแต่เกิดเลยนะครับน้องไข่มุก กำลังหัดกินหญ้านะครับสี่เดือนแล้ว ก็เริ่มมีฟันน้ำนมแล้วครับขึ้นแล้วนะครับ ฟันน้องไข่มุก ลักษณะจะเหมือนช้างตัวผู้นะครับ แต่ที่จริงไม่ใช่นะครับ เป็นตัวเมียนะครับ เป็นผู้หญิงนะครับ น้องไข่มุก บางคนถามผมมาว่าน้องตัวผู้หรือ น้อง บางคนถามผมมาว่าน้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ เป็นผู้หญิงนะครับ เป็นตัวเมียนะครับ ช้าง ช้างพังนะครับ เพราะว่าบางคนมาเห็นแล้วรูปทรงเหมือนช้างตัวผู้นะครับ แต่ที่จริงไม่ใช่นะครับ เป็นช้างพังนะครับ เป็นตัวเมียนะครับ กำลังหัดกินนะครับ หัดเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ ช้างน้อย อย่างปกติ กินหญ้าได้ก็ประมาณเจ็ด เจ็ดเดือนนะครับ ก็เริ่มหัดกินแล้วนะครับ ประมาณ สามต้นสี่ต้นนะครับ อันนี้ก็คืออยู่ในช่วงที่เป็นวัยที่กำลังเรียนรู้นะครับ กำลังเรียนรู้การกินอาหารการใช้ชีวิต นี่ก็ประมาณ อันนี้ก็เข้าสี่เดือนแล้วนะครับ น้องไข่มุก ก็เริ่ม เริ่ม เริ่มเรียนรู้ตั้งแต่สองเดือนหรือสามเดือนเนี่ยนะครับ เริ่มหัดเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ อัน อันดับแรกช้างน้อยรุ่นนี้เขาก็ต้องเริ่มหัดกินขี้ก่อน <laughs> หัดกินมูลของแม่ก่อนนะครับ หัดกิน เริ่มหัดกินมูลกินอะไรแล้วก็จะเริ่มมาหัดกินหญ้านะครับ ถ้าอย่างผมดูไว้นะครับ ช้างตัวนี้ประมาณเจ็ดเดือนนะครับ เริ่ม เริ่มต้องกิน เริ่มหัดกินหญ้าได้แน่นอน ถ้าอย่าง อันนี้เต็มที่ก็ประมาณหนึ่งปีนะครับ คือช้างน้อยก็เริ่มฟันเริ่มขึ้นเต็มแล้วนะ ก็เริ่มหัดเรียนรู้เริ่มกินหญ้าได้ครับ ช่วงนี้ก็ต้องอาหารหลักของเขาก็ อาหารหลักของช้างน้อยรุ่นนี้ก็ต้องคือเป็นน้ำนมแม่ก่อนนะครับ แต่เรื่องการกินหญ้าการอะไรพวกนี้ก็เริ่มเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเขาจะโตเต็มที่นะครับ เนี่ยครับ เริ่มหัดกินเล่นๆไปเรื่อยๆนะครับ ทีละต้นสองต้นนะครับ เคี้ยวไม่ได้ก็ต้องคายออกนะครับ อันไหนที่เขาเคี้ยวได้เขาก็จะเคี้ยวๆ ช้างก็เปรียบเปรียบเสมือนพี่น้องเหมือนพ่อแม่เหมือนคนในครอบครัวนะครับ เหมือนลูกเหมือนหลานนะครับ ถ้าไม่มีเขา ก็อยู่ไม่ได้นะครับ เป็นสัตว์ที่น่ารักนะครับ ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครคิดถึงน้องไข่มุก คิดถึงช้างน้อยน่ารักน่ารักก็ต้องมาสวนนงนุชพัทยานะครับ เพราะว่าสวนของเรามีช้างน่ารักน่ารักแล้วก็เป็นสวนสวย ระดับหนึ่งในสิบของโลกนะครับ เป็นสวนธรรมชาตินะครับ มีความเป็นธรรมชาตินะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมแวะมานะครับสวนนงนุชพัทยานะครับ แล้วก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ